สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม mirandus นะครับ ตอนนี้ mirandus เปิดให้เล่น Playtest แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเล่นก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมผ่านของตัว Gala ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มี NFT นะครับ อย่างเช่นตัวฮีโร่หรือว่าอาชีพต่างๆนะครับ ตอนนี้คือตัวเกมนะครับ เปิดให้ทดลองทดลองเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขายหมดไปหลายตัวนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ลองมาดูได้ที่ Marketplace ของตัวเกม Gala นะครับในค่าย Gala โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเกมมาเลย ครับ เมื่อมาถึงนะครับ เพื่อนๆก็จะมาอยู่ส่งส่งเข้ามาที่ในเกมครับ เราจะเลือก NFT แล้วเข้ามาสู่ในเกมครับ เราจะถูกส่งมาที่ท่าเรือนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินมาเลย ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็กด W A S D นะครับ เดินซ้ายขวาหน้าหลัง กด shift ก็เป็นการวิ่งนะครับ นี่แล้วก็เลือกได้เลย โอเคครับ ก็เกมนี้มันจะมีช่วงเวลาที่สว่าง สว่างไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ มันจะมืดซะเยอะครับเกมนี้ โอเคครับ แล้วก็กด spacebar กระโดดนะครับ ง่ายๆเลย กดวิ่งไปเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เรื่องการ craft ของอะไรก่อนพวกนี้ก่อนนะครับไอ้พอมาถึงตรงนี้ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทางเมืองนะครับ แล้วด้านขวาก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหมู่บ้านก่อน ก่อนที่มันจะมืดนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเหล่าฝูงกวางนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาเจอนะครับ เจอปุ๊บ แรกๆมันอาจจะเนี่ยมันจะมีตายบางตัวนะครับ เราก็มากดตัว E เก็บไปก่อนเลยครับ เพราะว่าครั้งแรกตอนแรกเราต้องใช้แน่นอนนะครับ เราต้องใช้หนังมันหรือใช้เนื้อมันเพื่อทำการ craft ของนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาล่ามันทีหลังนะครับ เพราะว่าผมเล่นมามาประมาณสิบนาทีแล้วมันก็มีของมาบ้างแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับก็เดินเลี้ยวขวามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนี้ก็สำหรับการ craft ของแล้ว craft item ต่างๆครับ เรามาดูกันว่าว่านะครับว่ามีการ craft อะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นพวก wheat wheat ข้าวนะครับ ข้าวสาลีอะไรพวกนี้เราสามารถเอามาทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำก็คือมามา craft ธนูนะครับ โดยธนูจะใช้อะไรบ้าง ก็จะใช้ไม้ไม้สองแล้วก็ Energy สามสิบห้า นะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นตรงด้านซ้ายของผมไหมครับ จะมี หนึ่งร้อยสิบสองทับห้าสิบ ห้าสิบทับห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือพลัง เอช พี ของเรานะครับ ส่วน สิบสอง ด้านซ้ายนะครับ ไอ้สิบสอง ตรงนี้ครับก็จะเป็นค่าความหิวนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นการนอนนะครับ ส่วนอันที่สามที่เป็นสายฟ้านะครับก็จะเป็น Energy นะครับ นี่ครับเรากดตัว R นะครับ ก็ก็เป็นการ craft arrow คือ craft ลูกธนูนะครับ แล้วก็กดตัว E craft ก็จะเป็น craft bow ก็คือเป็นธนูนะครับ โอเคเราก็ต้องดูว่ามันใช้ของอะไรบ้าง อันนี้ผม craft ธนูเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไอ้ครับเป็นลูกธนูเรียบร้อยครับ ก็ใช้ไม้สองแล้วก็ energy สามสิบห้า นะครับ energy มันก็จะรีเร็วเร็วมากนะครับ ก็กดแป๊บเดียวก็รีเลยเห็นไหมครับ ลองดูด้านขวาครับ เพราะตอนนี้ของผมมีลูกธนู สิบแปด ลูกนะครับ แล้วก็ตัวตัวธนูเนี่ยครับ วิธี craft นะครับก็จะต้องใช้ไม้สองนะครับ แล้วก็ไอ้ sinew นี่ก็จะเป็นเส้นเอ็นนะครับ ถ้าถามว่าเส้นเอ็นเอามาจากตรงไหนนะครับเนี่ยก็มาตรงนี้ครับ เป็นตรงตลาดปลานะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีเราต้องใช้เนื้อเนื้อกวางหนึ่งอัน energy สามสิบห้า แล้วก็ข้างบนนะครับ ไอ้วินวินซอลนี่ก็จะใช้เนื้อเหมือนกัน มันจะเป็นเป็นการทำเป็นทำอาหารอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้วิธีการจะได้ตัว N ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อันที่สองนะครับกดตัว R แล้วก็ craft จากเนื้อเนื้อกวางมานะครับ โอเคครับ อันบนก็จะเป็นเนื้อเนื้อกวางอีกแบบอีกแบบหนึ่งนี่ครับถ้าเราเอาไปสำหรับทำอาหารนะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูว่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ก็ทำไอ้ Buckskin นะครับ อันนี้ก็จะใช้ไอ้ buckskin สองอันนะครับ แล้วก็ สำหรับการสร้างอะไรสำหรับการสร้าง leather jacket นะครับ ก็คือการสร้างแจ็คเก็ต แต่ว่าอันนี้สิ่งที่ผมขาดอยู่ก็คือหนัง หนังหมาป่านะครับ wolf นะครับ แต่ว่ามันหายากเพราะว่าตอนนี้ที่เห็นเห็นแต่กวางอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านนะครับ ว่าในบ้านเขาสร้างอะไรได้บ้าง โอเค แล้วก็ไปดูกันในบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องใช้ flour สามอันนะครับ flour สามอัน แล้วก็ energy สามสิบ เพื่อการ bake bread ก็คือการทำขนมปังนะครับ ก็ถามว่า flour จะเอามาจากไหนครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน อันนี้จะเป็นเห็นไหม wheat นะครับ wheat ต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยครับ ต้องใช้ wheat สิบอันเพื่อทำการทำ craft flour เห็นไหมครับ แล้ว wheat หาจากไหน wheat ก็อยู่ตรงข้างเมืองนี่ครับ มันจะมืดๆหน่อยเห็นไหมครับเนี่ย wheat นะครับ เราก็กดเลือกเนี่ยมันมี ag หนึ่งเป็น ag ใช่ไหมสองเป็น water ใช่ไหมสามก็เป็นไอตัวขอนะครับ แล้วก็เปิดเปิดกด F เปิดไฟนะครับเนี่ยเราก็ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมาครับเนี่ย เนี่ยแค่นี้นะครับง่ายๆเลยพอเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเราก็ไป craft craft ตัวนี้ครับ กดตัว E นะครับ ก็เป็น craft flour เรียบร้อยแล้วเห็นด้านขวาไหม flour เพิ่มหนึ่งอันแล้วเสร็จปุ๊บ ต่อไปเราก็เข้าไปที่ในบ้านนะครับนี่ แล้วก็มา bake ทำขนมปังนะครับ ตรงนี้ใช้ flour สามอันนะครับ ก็สามารถสร้างขนมปังได้แล้ว เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงนี้ต่อหม้อต้มนี่ทำอะไรได้ เป็น cook ไอ้ tender นี่ก็คือเป็นอาหารตัวหนึ่งนะครับ ก็ใช้ขนมปังสองแล้วก็เป็นเนื้อกวางนะครับ ที่ที่ craft อยู่ตรงตรงที่ทำอาวุธเมื่อกี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยแค่นี้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาในเกมนะครับ ก็ขอแค่มี NFT เข้ามาในเกมก็จะได้ ไอตัว ไอตัวไอพลังงานที่เขาแจกครับอะไรนะไอ Materium อะไรนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็เห็นเห็นค่าพลังตรงนี้ด้านด้านขวาไหมครับเนี่ยตรงนี้ สิบเอ็ดทับห้าสิบ ก็คือแบบว่าความหิวจะลดลงแต่ว่าความง่วงนอนมันหมดแล้วนะครับ แล้วกดตัว E นะครับ ก็ทำให้ตัวละครของเรานะครับ มาพักผ่อนที่ตรงนี้ได้ แต่สำหรับในอนาคตนะครับ ถ้า map มันเปิดมากกว่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีเต็นท์นะครับ ก็ เวลาเรามาพักผ่อนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสามารถ ฟื้นฟูได้แบบไม่ต้องกลับมาไกลอะไรเงี้ยครับ โอเคครับเนี่ยมันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ข้อได้เปรียบของแต่ละคนมันก็ต่างกันเพราะแต่ละอาชีพครับ เช่นแบบว่า คนที่เล่นเอลใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถมองกลางคืนได้ของเราจะมีกดตัว F นะครับ ก็จะเป็นการเปิดโคมไฟ เอ้ยเป็นเป็นโคมไฟเฉยๆครับ เป็นไฟเนี่ยเราก็จะเดินมันก็จะดูยากหน่อยนะครับ โอเคเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวไอ้พวก item พวกนี้นะครับ เราก็สามารถเอามา craft ได้ มันมีหลายอย่าง แล้วก็อันที่สี่นะครับ seed นะครับ เช่นถ้าเรา เห็นไหมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเนี่ย ถ้าตรงเนี้ยเนี่ยเราเรามาปลูกเพิ่มก็ได้นะครับ กด seed อ่ะเราก็กดกดหว่านเมล็ดไป เดี๋ยวรอให้ตอนเช้าก่อนนะครับแป๊บแป๊บนึง มันอาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ช่วงเวลากลางคืนมันอาจจะยาวนานกว่าตอนเช้าหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอจริงๆก็สมดุลมันน่าจะปรับให้เร็วกว่านี้นะ เพราะว่าผมว่ามันมืดเร็วไปหน่อย เพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มันก็มืดแล้วอะไรแบบเนี้ย เราก็มารอในบ้านก็ได้ครับปลอดภัย มานั่งรอให้มันเช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถทำได้เนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีการ craft อาวุธนะครับก็ ในอนาคตก็น่าจะมีพวก item หลายๆอย่างที่สามารถเอามา craft ได้นะครับก็จะถ้าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นก็แบบพวก Skyrim แบบเนี้ยคล้ายๆกันนะครับที่ผมมองดูนะ โอเคครับก็เราก็รอดูก่อนว่าเป็นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ผมอยากรอให้มันเช้าหน่อยเนี่ยใกล้เช้าแล้วครับเห็นไหมก็มันก็เร็วเหมือนกันทั้งเช้าทั้งกลางคืนเนี่ย คือตอนเช้ามันจะได้ทำอะไรสะดวกกว่าเราไปเดินเที่ยวอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายครับ แต่จริงๆกลางคืนเราก็ออกไปล่าได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ออกไปล่าล่ากลางคืนเลยเราก็เตรียมลูกธนูไว้อย่างเงี้ย กดเบอร์เบอร์ห้าเนี่ยครับก็เป็นธนูเตรียมง้างครับวิธียิงธนูก็กดค้างเนี่ยครับเนี่ย ยิงมาเลย แต่คือต้องเล็งล่วงหน้าไว้นะครับเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าง้างแล้วก็ปล่อยมันจะง้างปุ๊บแล้วก็กะระยะไว้เลยแล้วมันจะยิงไปเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาวิธีปลูกข้าวก่อนครับแต่กรณีที่ข้าวมันมันโตมันไม่โตมันโตไม่พอนะครับหรือช้าไปเงี้ย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่าเริ่มเริ่มเช้าแล้วเราปลูกเลยก็ได้ครับเนี่ยกดหว่านเลยครับเนี่ยหว่านเมล็ด นะครับหว่านเมล็ดไว้ สามอันโอเคแล้วก็กดกดเลขสองนะครับเลขสองก็จะเปลี่ยนจากเป็นเมื่อกี้เป็น seed ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น water นะครับเนี่ยแล้วก็เอาที่รดน้ำมันรดได้เลยครับ มันก็โตเลยครับเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมข้าวโตไวจะตาย โตเร็วขนาดนี้โอเคครับแล้วก็กดเบอร์สามนะก็จะเป็นตัวไอตัวขอตะขอเก็บนี่นะครับ เก็บต้นที่โตแล้วก็ได้หรือว่าต้นที่เรากำลังโตก็เก็บได้เหมือนกันครับได้มูลค่าเท่ากันนะครับเนี่ยเก็บเลย เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหมครับเราก็ได้ wheat มาแล้วแล้วก็ เอามาแปลเป็นข้าวอะไรแบบนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปล่ากวางนะครับถ้าเจอหมาป่านี่ก็สุดยอดเลยโอเคครับ เมื่อกี้กวางมาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเตะตัวเมืองก่อนอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ map มันมีแค่นี้ครับเนี่ยไปตรงนู้นมันก็ติดตรงน้ำพุมันก็ติดแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็ทำไปทุกอย่างแล้วมันเหลือขาดแค่หนังหมาป่าอย่างเงี้ยหมาป่าก็หายากก็เลย เข้าไปก่อนโอเคครับเรายิงยิงตัวจ่าจ่าฝูงเลยมาเขาสวยๆนะ ยิงหมดยิงหมด โอ้เขาให้ อ๋อเรียบร้อยครับ ก็ยิงตายแล้วกดตัว E ครับก็เข้ามาใกล้ๆกดตัว E รูทรูทของไปแค่นั้นครับง่ายๆครับเกมนี้ นี่ครับ ยิงหมดป่ายิงหมดป่ายิง ยิง ถ้าถ้าเวลาเปิดเกมจริงผมว่ามันน่าจะต้องมีพื้นที่มันอาจจะใหญ่กว่านี้ครับเพราะไม่งั้นแบบว่าคนมารุมกันเป็นหมื่นมามาฆ่ากวางแบบสิบกว่าตัวเงี้ยมันก็แย่งกันแหลกเลยครับก็ไม่น่าพอใช้นะครับเนี่ยโอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปราสาทในเมืองนะครับก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะมีรถยิงหิน มีพวกเห็นไหมไอตัวหน้าไม้ธนูอะไรพวกนี้มีพวกธนูเห็นไหมเนี่ย น่าจะไปเกิดสงครามได้อะไรพวกนี้ครับ โอเคแล้วเกมนี้ก็กระโดดได้สูงนะครับเนี่ยกระโดดได้แรงมากเลยครับ โอเคครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเข้าไปในปราสาทนะวิ่งเข้าไปเลยนะครับโอเค ปุ๊บนี่ก็จะเป็น player คนอื่นนะครับที่มาลองเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ ตอนนี้ไอ้ materia นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆเข้ามาตอนนี้แค่เข้าเกมมาก็เขาจะแจก materia ก็คือเข้ามา login วันละครั้งตอนนี้ก็ได้แล้วครับ materia นะครับ ก็ไม่น่าเป็นยากอะไรเนี่ย ตรงนี้มีให้ craft อะไรก็ในเมืองรู้สึกจะ craft ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องออกไปนอกปราสาทเท่านั้นถึงจะ craft ของได้เนี่ยโอเค มันก็ ตัวเกมก็ยังมีประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันยังเปิดเป็น play test เท่านั้นครับจะไม่มีอะไรมาก เรื่องระบบการเล่นก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ เนี่ย นี่เมืองแห่งพระอาทิตย์นะครับ โอเค ก็ โดยตัวเกมตอนนี้ก็ยังมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าเกิดตัวเกมมันอัปเดตขึ้นมาเดี๋ยวผมจะพามารีวิวต่อนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยครับ จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะครับ ก็ผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของตัวค่ายเกมของ Gala มาให้นะครับ ก็อย่าไปกดลิงก์อื่นผิดนะครับ เพราะมันอันตรายนะครับ ในโลกบล็อกเชนยังไงก็ต้อง เอ่อ ตรวจสอบลิงก์ทุกอันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ